นี่ทุกคน มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว ออกมาแล้วทุกคน
นี่อาจจะเปลี่ยนเทศมา มันจะให้มันมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ผมจะเอาปอบเข้าไปกลัวมันได้ไม่กลัว ปอบ
อ่าอ่า อ่า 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 อ่า
ทุกคน
อ่า
มันเข้าแล้วนะตอนนี้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับวันเนี้ยผมจะขึ้นไปจัดการไอ้หมอผีชั่วนั่นนะ ซึ่งวันเนี้ยผมได้ของดีมา นั่นก็คือนี่ ผ้าถุงหรือสโลงของลุงเลี้ยงผีที่ลุงเลี้ยงผีเนี่ย ให้ผมไปจัดการไอ้หมอผีชั่วนั่นนะ เพราะว่าลุงเลี้ยงผีเนี่ยได้ปลุกเสกหรือทำพิธีใส่ในเนี้ยให้ผมละ ผมก็ไม่รู้ว่า ลุงเลี้ยงผีเนี่ยทำอะไรใส่ไว้ในนี้บ้างนะ แต่ก็ถือว่าเป็นของดีของขลังที่จะจัดการไอ้หมอผีชั่วนั้นได้ และอีกอย่าง ผมก็ได้พกมีดมาด้วยนะ เพื่อที่จะจัดการไอ้หมอผีนั้นเหมือนกัน ก็ ผมรู้นะว่าตอนเนี้ยมันอยู่ที่ไหน ลุงเลี้ยงผีพอจะมองให้ผม ว่ามันอยู่ตรงจุดตรงนี้ ก็เดี๋ยวให้พวกพี่ๆทุกคนเนี่ยไปรับชมกันนะว่ามันอยู่ตรงจุดตรงไหน ก็ ก่อนจะรับชมนะ ผมขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะทุกคน ก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือช่องทางเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ ลุยกันดีกว่าไปจัดการไอ้หมอผีชั่วนั้นไปทุกคน มาทุกคน ผมเนี่ยก็เดิน ผ่านมาได้อีกสัก ระยะหนึ่งแล้วนะ ตอนเนี้ย ผมเดินมาเนี่ย เข้าค่อนข้างที่จะเข้าป่าค่อนข้างที่จะลึกแล้วนะ ยังเหมือนฝนจะตกเลยนะทุกคน ผมก็พยายาม เร่งฝีเท้าที่สุดละ พอผมมาได้อีกพักหนึ่งเนี่ย ฝนก็เริ่มหยุดนะ ก่อนหน้าเนี่ย ฝนก็มีตกนะ ตกโปรยๆลงมาไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ผมได้ยินเสียงทั้งน้ำ ทั้งฝนไหม ฝนตกโปรยๆนะทุกคน ตกไม่หนัก ผมไม่กลัวนะวันนี้ ผมจะ เอาให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่ถึงไหนถึงกัน แต่อย่างผมได้ของจากลุงเลี้ยงผีมาเนี่ย ผมไม่กลัวอะไรแล้วนะ ผมลอง ผมจะดูดิว่าถ้ามันโดน สโลงที่ลุงเลี้ยงผีปลุกเสกมาเนี่ย มันจะเป็นยังไง แต่ผมจะไม่เข้าจู่โจมโดยตรงนะ ผมจะ เจอแล้วผมก็จะ เข้าไปแบบเงียบๆ ผมคิดว่าที่ลุงเลี้ยงผีให้ผมมาเนี่ย มันก็ต้องมี ของดีติดมาบ้างละ ถึง ลุงเลี้ยงผีให้ผมมานะ ลุงเลี้ยงผีเนี่ย จะให้ใครง่ายๆนี่ไม่ใช่เลยนะ ก็เรื่องของแม่น้องจำปาตอนนี้ก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคน เริ่มดีขึ้นละ ตั้งแต่ลุงเลี้ยงผีเนี่ย ไปช่วย ผม ถอนของไอ้หมอผีนั้นออกเนาะ ฝนตก ดูดิ ดูตามใบพวกนี้ดิ เนี่ย น้ำยังค้างอยู่เลยนะทุกคน ใช่ไหม ตอนนี้มีดผมก็ เหน็บเอวไว้อยู่นะทุกคน ผมต้องเหน็บเอวไว้นะ เพื่อที่จะ ง่ายต่อการ ดึงออกมาใช้นะ แต่ผมเนี่ยจะหาท่อ พี วี ซี เนี่ย ลนกับไฟนะ ก็ทำเป็นที่เก็บ มีดไว้เป็นปลอกมีดไปนะทุกคน ใช้แบบ วิถีบ้านๆที่เก็บมีดนะ ปอกมีด เสียงนกก็ร้องแบบเสียงดังนะทุกคน ผมเดินเนี่ยผมไม่รู้สึกว่าผมกลัวอะไรเลยนะวันนี้ เพราะว่าผมมีของดีติดตัวมา แต่ผมยังไม่โชว์ให้ดูนะ นะผมเจอคนในป่าผมก็จะไม่ไว้ใจใครอีกต่อไป ก็มีคอมเมนต์เตือนผมหลายรอบนะผมก็ดื้อผมไม่ฟัง ตอนนี้ผมก็ต้องเริ่มกลับมาฟังแล้วนะว่าการฟังที่เขาเตือนมาเนี่ย ดีที่สุดนะ ก็ตอนนี้ขอเดินขอยืน ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะเพราะว่า ขอพักก่อนเพราะว่าเดินทางมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไกลนะ แต่อีกหน่อยหนึ่งก็คงจะถึงที่ของไอ้หมอผีแล้ว ไม่ไกลเท่าไหร่ละ วันนี้ยังไงผมต้อง จัดการมันให้ได้นะ ไปทุกคนก็เริ่มเดินทางต่อ ก็หยุดพักไปเมื่อสักครู่เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรอยู่นะ เฮ้ย ดูดิ สดมากเลยนะในป่าแห่งนี้ บรรยากาศแบบนี้ก็เขียวขจีไปหมดเลยนะ แต่ก็ต้องมีสิ่งที่อันตรายซ่อนอยู่บ้างนะทุกคน จะสวยงามสมบูรณ์แค่ไหนมันก็มีสิ่งที่อันตรายซ่อนอยู่เสมอนะทุกคน
ไม่ได้แล้วเพราะว่าผมโดนโกงขึ้น
ไปทุกคนเดี๋ยว ทุกคนต้องรีบแล้วตอนนี้ ฝน เสียงฝนเนี่ยดังมากไปทุกคน รีบเดินทางก่อนดีกว่า ฝนตกลงมาแล้วนะทุกคนโปรยๆนะ ดูดิ ฝนเนี่ยเจอไหม ตกลงมาแล้วนะ แต่มันตกหยุดตกหยุดนะทุกคน ผมเนี่ย ยังไม่เปียกนะเพราะว่าผมอยู่ใต้ร่มไม้ค่อนข้างที่จะ หนาเลยก็ว่าได้นะต้นไม้ใบไม้คลุมไว้อยู่เนี่ย ไปทุกคน หาดูรอบๆด้วยนะเผื่อมี ใครเนี่ยเดินตามมา ยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนเจอไหมบินตามกล้องเนี่ย เอาทุกคนเดี๋ยวผมขอรีบเดินทางก่อนดีกว่าถ้าใกล้ถึงจุดตรงนั้นผมจะเริ่มถ่ายให้ดูอีกทีตอนนี้ผมขอรีบเดินทางก่อน เดี๋ยวมันยาวเกินไปเดี๋ยวจะน่าเบื่อกันนะไปทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ ผมเนี่ย มาจะถึงแล้วนะ แล้วก็เดินมาได้ ค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรกว่าจะถึงจุดตรงนี้นะ ทุกคนเสียงน้ำเนี่ย เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ต้องเดินดีๆนะทุกคนทางนี้ ค่อนข้างที่จะลื่นนะ ทุกคน ผมเจออะไรแวบๆตรงนั้นเมื่อสักครู่เนี่ย เดินลงไปดูใกล้ๆดีกว่า ไป ผมขอย่องดูก่อนนะ เอ้าหายไปแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตรงนั้นอยู่เลยทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นอยู่ตรงนั้นนะตัว ฮะทางเนี้ย ข้างในนั่นนะ เดี๋ยวผมจะ ขอแอบไปย่องดูก่อนนะเผื่อจะเจออีกทีหนึ่ง ขอก่อน แอบย่องดูก่อน ผมว่ามันต้องพรางตัวอยู่ไหมใครเห็น แต่ผมจะ เอาผ้าถุงอะ ไปฟาดดูนะ ไปฟาดดูแถวๆบริเวณนั้นไม่แน่ผมอาจจะท่องนะโมสามจบแล้วก็ ลุงยังเพียผมท่องนะโมสามจบนะ เพื่อที่จะเจอตัวมันช่วงที่มันทำ ของหรือ ทำพิธีอะไรสักอย่างนี่แหละนะทุกคน ไป มาทุกคน ตอนนี้ผมจะขอหลบ จากพื้นที่ตรงนั้นก่อนนะ เพื่อที่จะให้มันเนี่ยแสดงตัวตนมันออกมา ผมจะพยายามอยู่บริเวณที่ตรงนี้เพื่อ จะแอบมองมันนะทุกคน ถ้ามันไม่เจอใครแล้วอ่ะ มันอาจจะเปิดตัวมันออกมาก็ได้นะทุกคน ก็ ตอนนี้ผมขอ หาที่หลบซ่อนตัวก่อนแล้วผมรอมันเผลอเนี่ย ผมจะตั้งกล้องไว้แล้วเข้าไปจู่โจม จากทางด้านหลังนะทุกคน แต่ทุกคน ก็ขอกำลังใจจากพี่ๆเนี่ยให้ผมปลอดภัยด้วยนะ ก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มทยอยตกมาเรื่อยๆละ แต่ไม่หนักอะไรมากมายนะ ตกแบบเรื่อยๆ ไม่ค่อยหนักนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวก็ผมขอนั่งรอมันก่อน ถ้ามันแสดงตัวของมันออกมาเนี่ย ผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะ ตอนนี้ขอ หลบก่อน แล้วก็เฝ้ามองดูมันไปเรื่อยๆนะทุกคน ไป มาทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ ส่วนผมเนี่ย จะแอบ อยู่ในป่านะ เผื่อมันจะออกมาทุกคน ตอนนี้ผมขอหลบ ที่ซ่อนตัวก่อนนะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเห็นผม ถ้าผมเจอเนี่ย ผมจะล้อไปข้างหลังมันนะทุกคน เพราะว่าที่ตรงเนี้ยเป็นที่ประจำของมันที่มันมาทำพิธีอะไรของมันสักอย่างเนี่ยนะทุกคน ไปเดี๋ยวผมเจอตัวเมื่อไหร่ผมจะออกมาแล้วล้อไปข้างหลังเอาผ้าถุงของลุงเลี้ยงผีเนี่ยครอบหัวมันไปเลยนะทุกคน ไป นี่ทุกคน มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว ออกมาแล้วทุกคนเจอไหมเจอไหม ออกมาแล้ว ออกมาแล้วทุกคน ผมเนี่ยจะเข้าไปล้อข้างหลังมันนะทุกคนไป ให้พี่ๆนะทุกคน ตอนนี้มันยังไม่เห็นผมนะเพราะผมแอบอยู่หลังต้นไม้นะ ไปไปไปทุกคน ล้อไปข้างหลังนะ
คน จับตัวมันได้นะ มันจะปลิดชีพมันเลยก็ได้นะทุกคนตอนนี้ หรือจะให้มันกลับไปมีชีวิตต่อ แต่ ออกจากตัวมันให้หมดก่อนนะทุกคน
โอ้
ไอ้ที่ ผมจ้างมึงตอนเนี้ยเสือมันติดหมดแล้ว ยังหวังที่จะได้ เรื่องเงินอีกเลย ไม่มีอะไรเลย คนจะผมรอของมาให้เปลือกออกให้หมดก่อน ผมไม่อยากจะทำบาปนะทุกคนผมไม่อยากจะปิดชีพมัน ผมจะให้มันมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ผมจะเอาของออกจากตัวมันเนี่ยที่ตัว ของออกให้หมดเลยดูด้วยว่ามีดอาคมที่ผม พกมาเนี่ย จะกรีดเนื้อมันออกหรือเปล่าทุกคน ถ้ากรีดเนื้อมันออกก็แสดงว่าของมันเนี่ยออกหมดแล้วนะทุกคน มันก็คงจะ ไม่มีวิชาอาคมอะไรละแล้วโดน ผมจะลองกรีดตรงตรงหน้าอกข้างซ้ายนะทุกคน จะรอให้มัน ไม่มีสติก่อนผมค่อยกรีดนะเพราะว่าถ้าผมถ่ายไปไว้อย่างเงี้ย ผมอาจจะโดนแบนก็ได้นะเรื่องความรุนแรงเกินไปทุกคน ให้ก็เรื่องของมึง ทุกคนผมตัดสินใจใหม่ละ ผมจะพูดชี้มันเลยก็ได้ โดน ผ้าถุงของลุงเลี้ยงพี่ไปทีนี้ คือหยุดทุกอย่างได้เลยนะทุกคน ผมรอโอกาสนี้รอวันนี้เพื่อที่จะจัดการมันนะทุกคน ของมันเริ่มออกแล้วทุกคน ทุกคนเลย ทุกคนผมกรีดมันเข้าแล้วนะตอนนี้ ของมันเริ่มออกจะหมดแล้ว ผมจะเอาผ้าถุงผืนเนี้ยไปคืนลุงเลี้ยงผีด้วยนะว่า ผมจัดการได้ละ ไปวันเดี๋ยวผมขอขึ้นไปเอากล้องก่อนนะ แล้วก็จะจัดการมัน
ไปทุกคนก็ ทำภารกิจสำเร็จนะทุกคนผมก็ปล่อยล่ามไว้อย่างนี้แหละ ก็ ผมเนี่ย กรีดเนื้อมันนะช่วงที่ผม ปิดคลิปไปเนี่ยก็ตอนนี้สำเร็จแล้วผมก็เก็บไว้ที่เดิมนะแต่ผมจะไม่ถ่ายเพราะว่ามันจะโดนความรุนแรงเกินไปทุกคน ก็ถือว่าวันนี้ผมทำสำเร็จเดี๋ยวผมจะนำสร้อยเนี่ยที่ผม มาได้จากไอ้ หมอผีชั่วเนี่ยไปให้กับท่านอดีตผู้นำเมืองลับแลนะทุกคนเพื่อให้เขาเนี่ยเก็บไว้ไปทุกคน ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ และให้กำลังใจผมนะก็ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอเดินทาง กลับบ้านก่อนทุกคนเพราะว่าจะเดินไปหาท่านอดีตผู้นำต่อเนี่ยคงไม่ได้ละเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอีกไกลนะไปครับทุกคนสวัสดีครับ